สวัสดีครับ ผมจะมาสาธิตเครื่องปั่นระบบสุญญากาศ และก็ปั่นร้อนปั่นเย็นได้นะครับ โดยตัวนี้เนี่ยหลายๆท่านเนี่ยสงสัยกันมานะครับ ว่าเอ๊ะเครื่องปั่นสุญญากาศเครื่องปั่นร้อนปั่นเย็นเนี่ยมันจำเป็นยังไงถึงต้องเอามาใช้ในชีวิตประจำวันที่ราคาของเขาเนี่ยก็สูงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าระบบสุญญากาศเนี่ยกักออกซิเจนไม่ให้ลงมาทำลายสารอาหาร และเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าออกซิเดชันนะครับ เพราะสารอาหารเนี่ยอย่างเช่นวิตามินซี เอนไซม์สำคัญในสารอาหารเนี่ยเขาจะไวต่อความร้อนมาก ถ้าสังเกตดูนะครับ เวลาเราปั่นจากระบบปกติเนี่ยความร้อนมันจะลงมาทำลายสารอาหารสีแล้วก็กลิ่นรสจะเพี้ยนไป แต่ถ้าปั่นด้วยระบบสุญญากาศเนี่ยสีจะสดรสสัมผัสเนี่ยจะอร่อย แน่นอนนะครับว่าเอนไซม์และวิตามินเนี่ยในผักและผลไม้ไม่สูญเสียไปอ่าส่วนทำไมโถร้อนถึงมีความจำเป็นบางท่านก็ถามตัวเองว่าเราก็ต้มแล้วนำมาปั่นก็ได้นี่ ไม่จำเป็นจะต้องเอามาปั่นในโถร้อนแบบนี้ คือตัวโถร้อนตัวนี้นะครับเขาออกแบบมาเพื่อการทำอาหารคลีน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือจะลดการใช้น้ำมัน เพราะการใช้น้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เกิดไขมันทรานส์หรือไขมันอิ่มตัวที่ย่อยสลายยากและเป็นไขมันที่ไม่ดี ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทำทำซุปทำซอสทำนมถั่วเหลืองทำนมธัญพืชทำนมอัลมอนด์แล้วก็สามารถทำโจ๊กได้ด้วยนะครับ พร้อมกับแรงปั่นสูงที่สุดถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที และสามารถลดเสียงรบกวนนะครับได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบ เดซิเบลนะฮะ ตัวนี้เนี่ยได้รางวัล Red Dot Award ปี สองพันสิบเก้า นะฮะ The Winner ด้วย นั่นก็คือชนะในรางวัลนี้ในประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ จะสังเกตได้ว่ารูปลักษณ์ดีไซน์เขาเนี่ยจะสวยงาม โถที่ผมใส่อยู่นี้เนี่ยเป็นโถปั่นร้อนนะครับ เวลาโถปั่นร้อนเนี่ยถ้าเรากดสตาร์ทขึ้นมาเนี่ยตัวเครื่องเขาอ่ะจะเป็นตัวหนังสือฟอนต์สีส้มตัดกับสีดำเนี่ยความสวยงามเนี่ยมันสวยงามมากคุณผู้ชม บ้านไหนเนี่ยทำครัว island ครัวกลางบ้าน ครัวหินอ่อน เอาตัวนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน เป็นเหมือนเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งในบ้านของท่านเลยนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องออกมาเนี่ยแล้วก็เปลี่ยนใส่เป็นโถปั่นเย็นเนี่ยตัว display เขาเนี่ยจะเป็นหน้าจอขึ้นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนการทำความสะอาดของเขาเนี่ยก็ไม่ยากนะฮะ เพราะโถก้นของเขาเนี่ยมันเป็นสแตนเลสอลูมิเนียม ทำให้ท่านเนี่ยทำความสะอาดได้ง่าย และตัวใบมีดของเขาเนี่ยเป็นหกแฉก คือเขาจะมีความคมแล้วก็แข็งแรงสูงมากนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตเมนูให้ชมว่าเครื่องตัวนี้เนี่ยสามารถทำเมนูอะไรได้บ้างนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องปั่นสองระบบนะครับ ร้อนเย็นนะครับผม แล้วก็สุญญากาศ วันนี้เนี่ยผมจะมาสาธิตเมนูจากหนังสือธรรมชาติช่วยชีวิตนะครับผมฉบับโรคภัยหายได้จริงนะฮะ เขียนโดย Dr.TomWu ด็อกเตอร์ด้านโภชนาการและการรักษา ด้วยวิธีธรรมชาติจากประเทศสหรัฐอเมริกา โดย Dr.TomWu เนี่ยประวัติท่านเนี่ยน่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่า Dr.TomWu ท่านเนี่ยเคยมาเมืองไทยด้วย แล้วก็เคยมา ปาฐกถาแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ โดยท่านเนี่ยดังมากเลยนะฮะในการใช้น้ำปั่นผักผลไม้เนี่ยรักษามะเร็งอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา เพราะว่าตามประวัติท่านแล้วเนี่ยภรรยาของท่านนะฮะป่วยเป็น มะเร็งปอดนะครับผมจะดูจากอ้างอิงจากได้นะฮะในหนังสือหน้า สิบแปด นะฮะเขาก็จะมีเป็นภาพของ Dr.TomWu นะฮะแล้วก็ เป็นภาพของครอบครัวของท่านที่ได้เดินทางไปปาฐกถาทั่วโลกนะฮะแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับน้ำผักและผลไม้ต้านมะเร็ง นะฮะแต่อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าท่านใดที่รักษาอยู่แล้วก็ในแบบและวิธีของแพทย์แผนปัจจุบันก่อนนะครับก่อนที่จะ มาทานน้ำผักและผลไม้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะฮะในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแต่ไม่สามารถรักษาโรคได้นะครับ วันนี้ผมก็อ้างอิงจากหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยว่าง่ายๆผมเอามารีวิวให้ชมกันเลยดีกว่าว่าน้ำผักน้ำผลไม้ปั่นเนี่ยจากหนังสือเล่มนี้เลยแหละแล้วก็ใช้เป็นตัวเครื่องปั่นโดยเมนูวันนี้เนี่ยผมอ้างอิงมาจากหน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะครับผมจะมารีวิวสาธิตกันให้ดูกันว่าเครื่องปั่นตัวนี้เนี่ยสามารถปั่น น้ำผักน้ำผลไม้ตามแบบฉบับของ Dr.TomWu ได้หรือไม่นะฮะแล้วท่านใดเนี่ยที่สนใจในการที่จะทำน้ำผักน้ำผลไม้ปั่นตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะมาซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านได้นะครับผมหนังสือชื่อธรรมชาติช่วยชีวิตนะฮะฉบับโรคภัยหายได้จริงโดยเขาก็จะมีการอ้างอิงนะฮะจาก case study ต่างๆที่มีคนไข้เข้ามาหาคุณหมอทอมวูเนี่ยแล้วเขาก็จะแนะนำเป็นเมนูน้ำผักน้ำผลไม้ปั่นให้กับทางคนไข้เขาได้เอาไปปั่นก็เตรียมวัตถุดิบดังต่อไปนี้แล้วนะครับเขาจะแบ่งส่วนผสมออกเป็นห้าชนิดนะฮะชนิดที่หนึ่งก็คือผักก็จะมีมะเขือเทศลูกใหญ่สองลูกแครอทหนึ่งหัวบีทรูทกลางหนึ่งหัวต่อมาเป็นผลไม้ก็จะมีอะโวคาโดหนึ่งลูกกีวีสองลูกองุ่นแดงเม็ดใหญ่แบบมีเมล็ด สิบถึงสิบห้า ผลทับทิม หนึ่งลูกนะครับแล้วก็เครื่องเทศก็จะมีกระเทียมหนึ่งกีบเล็กผักชีสี่ก้านพาสลีย์สี่ก้านเล็กอ่าเมล็ดพืชก็จะมีเป็นเมล็ดเฟกสองช้อนชางาหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำแร่นะฮะน้ำแร่สองแก้วนะเพื่อเพิ่มเกลือแร่ active และปรับสมดุลกรดด่างในเลือดนี้ในมุมของวิชาการนะฮะส่วนผมเนี่ยก็จะเป็นในมุมของเทคนิคก็คือจะใช้ระบบสูญญากาศเนี่ยกันออกซิเจนไม่ให้เข้าไปทำปฏิกิริยากับวิตามินและเอนไซม์ที่มันดีอยู่แล้วในผักและผลไม้ที่ผมจะนำมาปั่นตอนนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวชมวิธีการทำได้เลยครับ เราจะมาเริ่มใส่ส่วนผสมกันเลยนะครับ วัตถุดิบเนี่ยในสูตรนี้เนี่ยบางท่านมองแล้วมันก็เยอะนะฮะเพราะว่าอันนี้ผมจะรีวิวตามหนังสือของท่านเลยนะ โดยที่จะใส่ตามสูตรของ Dr.TomWu ท่านเลยนะครับ แล้วก็จะมาดูกันว่าสีน้ำและรสชาตินั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันพร้อมกันนะครับ ผมใส่ผักเข้าไปก่อนเลยนะครับ ผักผมก็หั่นเป็นสองท่อนลงไป มะเขือเทศ มะเขือเทศเนี่ย ผมก็หั่น โดยเครื่อง ที เอ็ม วี สองพันห้าร้อย ของเรานะฮะเขาเนี่ยสามารถที่จะปั่นเนี่ยวัตถุดิบทุกอย่างเนี่ยได้ละเอียดได้มากเลย เพราะว่าเขาเนี่ย มี ใบมีด ใบมีดเขาจะขึ้นมาเลยว่า เจแปน นะ มันก็จะละเอียดกว่า ปกติ แครอท ส่วนแครอทเนี่ยก็ปอกผิวออกนะฮะ เพราะว่าพวกผักที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ผิวเขาเนี่ย จะสัมผัสกับดินนะฮะ เราก็ ฝานเปลือกเขาออกก่อน พวก บีทรูทเนี่ยผมใช้เป็นหัวเล็ก เขาจะให้ใช้หัวเล็กนะฮะ แต่ในซูเปอร์เนี่ยเขาไม่มี ผมก็เลยใช้ซื้อหัวใหญ่มาแบ่งครึ่งซะ
ใส่แหวนฮาร์เลย์เลย
เกลือทะเล แล้วก็ งาดำ แล้วก็ เมล็ดเฟก แล้วก็ เกสรผึ้งใส่เข้าไปเลย แล้วก็ องุ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอเคแล้วเดี๋ยวก็พี่เอาผงใส่เครื่องใช่ปะ
อืม เสร็จแล้วผมก็ใช้วัตถุดิบทุกอย่างลงไปในโถแก้วใบนี้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำการปิดฝา เขาบอกว่าวิธีการปั่นนะครับ ให้ล้างส่วนผสมทั้งหมดให้สะอาดนะฮะ มะเขือเทศและแครอทหั่นเป็นชิ้น บีทรูทปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้น เซเลอรี่หั่นเป็นท่อน อะโวคาโดและกีวีปอกเปลือกหั่นเป็นชิ้น เทน้ำแร่สกัดลงโถเครื่องปั่นสามแรงม้าแล้วจึงใส่ผักและผลไม้ ผมก็จะกดเปิดแล้วก็ ตั้งแรงปั่น เอาแล้วก็ ฟังก์ชันอ่านี่เป็นเวลาเอาใหม่ กดปล่อยอากาศออก จากตรงนี้ นี่ออกไปแล้วอากาศได้ออกไปแล้วนะครับ ฝาเขาก็ โอ้ยดู ให้ดื่มวันละ หกถึงเจ็ด แก้ว ก็เป็นน้ำผักที่รักษา สุขภาพนะฮะ รักษาโรค เขาน่าจะทานทั้งโถนี่แหละผมว่านะฮะแล้วก็จะเป็น มีคุณสมบัติในการบำรุงเลือดนะครับขอขอบคุณหนังสือธรรมชาติช่วยชีวิตของ Dr.TomWu ด้วยนะครับที่มอบสูตรนี้ให้กับเรานะฮะท่านใดที่มีเครื่องปั่นที่บ้านแล้ว พลังสูงนะฮะสามารถนำไปทำทานได้กันนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นสูตร ส่วนผสมของสูตรไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมกดไลค์กด Subscribe ช่อง ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะผมและทีมงานจากลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ